หลายคนมักตั้งคำถามนะคะว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพดีนะคะ และแน่นอนค่ะคำตอบที่ได้เนี่ยก็อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีค่ะว่านั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ กินอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูป นอน 4 ทุ่ม ตื่น 6 โมงเช้าเป็นต้นค่ะ แต่ปัญหาคือเรารู้ทั้งรู้ค่ะ แต่ทำไม่ได้นะคะ แล้วแถมดูจะยากเย็นซะด้วยค่ะ ซึ่งดร.ไมเคิล มอสลีย์นะคะ ผู้เขียนเล่มนี้ค่ะ Just One Thing สุขภาพดีแค่ทำทีละอย่างเนี่ยเขาก็เลยได้นำเสนอวิธีการที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ด้วยการจัดหมวดหมู่ตามช่วงของวันค่ะ ให้เราสามารถเลือกหยิบไปใช้ได้เลยนะคะ ดร.มอสลีย์เนี่ยได้แบ่งช่วงเวลาในแต่ละวันเนี่ยออกเป็นทั้งหมด 6 ช่วงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือช่วงเช้าตรู่ค่ะ ช่วงเวลาอาหารเช้า ช่วงสาย ช่วงเวลาอาหารเที่ยง ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเช้านะคะ ซึ่งเป็นช่วงเช้าตรู่เลยว่า สิ่งที่เราควรจะทำต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะช่วงเช้าตรู่เนี่ยนะคะ หลังตื่นนอนแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายด้วยการทำท่าสควอตค่ะ หรือไม่ก็วิดพื้นสัก 2-3 นาทีทุกเช้านะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การอาบน้ำในตอนเช้าเนี่ยนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าเราอาบน้ำอุ่นอยู่แล้วเป็นปกติเมื่ออาบน้ำอุ่นเสร็จนะคะ ให้เราตามด้วยการอาบน้ำเย็นนะคะ โดยหมุนหัวก๊อกไปที่ส่วนที่เป็นน้ำเย็นสุดค่ะ แล้วก็ ระหว่างที่อาบน้ำเย็นเนี่ยนะคะ ก็ให้เราหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยอาบน้ำเย็นเนี่ยเป็นเวลา 1 นาทีเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ หาเวลาร้องเพลงในแต่ละวันสัก 5 นาทีนะคะ จะร้องในห้องน้ำหรือที่ไหนก็ได้ แต่ให้เปล่งเสียงออกมาให้ดังนะคะ เขาบอกว่าการร้องเพลงเนี่ยเป็นวิธีการสุดยอดในการปรับอารมณ์ของเราเนี่ยให้ดีขึ้น ลดความกังวล แล้วแถมยังบรรเทาความเจ็บปวดเรื้อรังได้อีกด้วยค่ะ ใครที่ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมีอาการปวดหลังปวดหัวเนี่ยเขาบอกว่าให้ร้องเพลงเลยค่ะ มันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ฝึกทำสมาธิวันละ 10 นาที อันนี้ยังเป็นช่วงเช้าตรู่อยู่นะคะ การฝึกสมาธิเนี่ยจะช่วยให้นอนหลับได้ดี ลดอาการอ่อนเพลีย ซึมเศร้า ลดความวิตกกังวล แล้วก็ความเครียดค่ะ แถมยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 เดินออกกำลังกายนอกบ้านภายใน 2 ชั่วโมงหลังตื่นนอนทุกเช้านะคะ เพราะนอกจากเราจะได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยยังทำให้เราได้สัมผัสกับแสงธรรมชาติค่ะ แสงธรรมชาติเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลต่อการปรับนาฬิกาชีวภาพภายในร่างกายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหิว อารมณ์ อุณหภูมิของร่างกาย แล้วก็กระบวนการทำงานต่างๆ ภายในร่างกายอีกด้วยค่ะ ทั้ง 5 เรื่องนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่ดร.มอสลีย์เนี่ยแนะนำให้ทำในช่วงเวลาเช้าตรู่ค่ะ ส่วนอีก 5 ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจมากๆ และที่แน่ๆก็คือ เราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมออย่างแน่นอน เพราะมันง่ายแล้วก็สะดวกมากกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะทีเดียวค่ะ เล่มนี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงความคิดไปเลยว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ยุ่งยากค่ะ เพราะแค่เราเริ่มทำทีละน้อยทำให้ง่ายทำให้สนุก และเริ่มทำทีละอย่าง เท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ